ไปซื้อบะหมี่ที่เป็นยี่ห้อของกัมพูชา
ค่ะ
แต่แกะกล่องออกมาเป็นมาม่า
อ๋อ เป็นของไทย
<laughs> มาม่ายัดไส้
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าแบรนด์นี่คือเป็นหมี่ของกัมพูชานะครับ ก็แค่ก็เหมือนกับพวกน้ำตงน้ำตาล ผงชูรสอะไรพวกนี้ ก็ซื้อแบบแพ็คใหญ่ไป แล้วก็กรอกถุงใส่เป็นยี่ห้อตัวเองเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับ นี่คือโลกที่เป็นจริงนะครับ
ไม่กินสินค้าไทย ไม่เอาสินค้าไทย ไม่เอาสินค้าเสียม ไม่เอาอาหารของเสียม ສະບາຍດີທຸກຄົນ ທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທັງລາວແລະໄທ. ມື້ນີ້ກໍມາພົບກັບຊ່ອງຂອງສາວນາງສາວຄຳມ່ວນ Chanel ອີກແລ້ວຈ້າທຸກຄົນຈ້າ. ປະເທດກຳປູເຈຍເລ່ນໃຫຍ່ເລ່ນໂຕ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ນຳສິນຄ້າທາງຝັ່ງປະເທດໄທໄປອາແດັບໃໝ່ເປັນສິນຄ້າທາງເຈົ້າຂອງທຸກຄົນ. ຕົວຢ່າງ ລົດດີ ມາມ່າ ກໍເອົາໄປເຮັດໃໝ່ ໄປໃສ່ສະຫຼາກໃໝ່ ຂຽນເປັນພາສາບ້ານເຈົ້າຂອງ ເປັນພາສາເພິ່ນ. ມາມ່າ ປາກະປ໋ອງ ບອກວ່າບໍ່ກິນ ບໍ່ມັກສິນຄ້າສຽມ ສິນຄ້າສຽມນະ ເອົາໄປໃຫ້ ซื้อมาก็เอาไปให้หมากิน ວ່າຊັ້ນ. ມີເນັດໄອດອລທາງຝັ່ງກຳປູເຈຍເພິ່ນເວົ້າມາທຸກຄົນ. สินค้าไทยซื้อมาก็ไม่ได้กิน ฉันซื้อมาฉันก็เอาไปให้หมากิน สินค้าเสียมนะ ฉันไม่ใช้ ฉันไม่ใช้สินค้าเสียม ฉันไม่เอาสินค้าเสียม ເພິ່ນວ່າ. ແຕ່ກັບກາຍເປັນວ່າຜູ້ນຳຂອງເພິ່ນນະກິນສິນຄ້າສຽມທຸກຄົນຈ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ບອກວ່າບໍ່ໃຊ້ສິນຄ້າສຽມ ບໍ່ກິນສິນຄ້າສຽມ ແຕ່ວ່າເອົາສິນຄ້າສຽມໄປອາແດັບເປັນຮູບຮ່າງສິນຄ້າເຈົ້າຂອງທຸກຄົນ. ແບບນີ້ຖ້າບໍ່ແມ່ນຂະເໝນ ບໍ່ແມ່ນກຳປູເຈຍເຮັດບໍ່ໄດ້ທຸກຄົນຈ້າ ປະເທດລາວກໍເຮັດບໍ່ໄດ້ທຸກຄົນ. ຖ້າວ່າບໍ່ເອົາກໍຄືບໍ່ເອົາເລີຍ ບໍ່ຕ້ອງເອົາໄປອາແດັບເປັນສິນຄ້າເຈົ້າຂອງ ແມ່ນບໍ່ທຸກຄົນຈ້າ? ສິນຄ້າແຕ່ລະສິນຄ້າແຕ່ລະປະເທດເຮົານີ້ ມັນກໍມີໂລໂກ້ ມີສະຫຼາກເປັນຂອງຕົວເອງ ແມ່ນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ທຸກຄົນຈ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ? ແຕ່ທາງຝັ່ງກຳປູເຈຍເພິ່ນກໍຢ້ານນ້ອຍໜ້າຄືກັນທຸກຄົນ ຢ້ານບໍ່ມີ ຢ້ານບໍ່ມີຄືຝັ່ງສຽມ ຄືຝັ່ງປະເທດໄທ ເພິ່ນກໍເລີຍເອົາມາມ່າ ເອົາລົດດີໄປຂຽນ ໄປໃສ່ສະຫຼາກສິນຄ້າບ້ານເຈົ້າຂອງທຸກຄົນ. ເບິ່ງແລ້ວກໍ ໂອ້ ແບບນີ້ ຖ້າບໍ່ແມ່ນກຳປູເຈຍເຮັດບໍ່ໄດ້ທຸກຄົນ. ຄຳວ່າໄມ່ກິນກໍຄືໄມ່ກິນເລີຍ ຖ້າວ່າບໍ່ໃຊ້ກໍຄືເຈົ້າກໍບໍ່ຕ້ອງໃຊ້ເລີຍ. ຖ້າຈະແບຣນສິນຄ້າຂອງທາງຝັ່ງນີ້ກໍຄືແບຣນໄປເລີຍ ບໍ່ຕ້ອງຊື້ມາເຮັດຄອນເທັນ ບໍ່ຕ້ອງຊື້ມາແບບມາປາຖິ້ມຈັ່ງຊີ້. ອັນນີ້ເຂົາຮຽກສະໜັບສະໜູນເດ້ ຖ້າຊື້ມາແລ້ວມາເຮັດຄອນເທັນ ມາເຮັດຫຍັງເຮັດນີ້ນະທຸກຄົນ. ແຕ່ຊື້ມາແລ້ວເອົາໄປອາແດັບເປັນຂອງເຈົ້າຂອງ ອັນນີ້ເຂົາຮຽກວ່າຊຸບມືເປີບ ອັນນີ້ຄືແບບຂະໂມຍນະ ອັນນີ້ເຂົາຮຽກຂະໂມຍນະ ແມ່ນບໍ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ? ຊຶ່ງ ໂຕນາງເອງເບິ່ງແລ້ວກໍຄືແບບ ເບິ່ງແລ້ວກໍຄືຕະຫຼົກ ເບິ່ງແລ້ວກໍຄື ອີ່ຫຍັງເນາະ ອັນນີ້ກໍງົງຄືກັນ ແບບວ່າສິนค้าของแต่ละประเทศ หรือว่าเขานำสินค้าทางฝั่งไทยเข้าไปแล้วเอาไปแปลภาษาใหม่ หรือว่ายังไง อันนี้ก็ไม่รู้ แต่ว่าหนูเคยเห็นทางฝั่งประเทศลาวเนาะ ที่เขานำสินค้าเข้ามา เขาก็จะไปผ่าน อย. อะไร กรมอาหาร กรมขนส่งอะไรของเขา แล้วเขาก็จะเขียนสลากใหม่ เขียนสลากใหม่มา เขียนแปลภาษาใหม่มาใส่ มาติดในสินค้า อันนี้อาจจะเป็นกรณีนี้ก็เป็นได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าเนี่ยแปลภาษาพิมพ์ทั้งซองเลย อันนี้ก็งงเหมือนกัน ดูไปดูมาแล้ว อันนี้มันสินค้า สีของมาม่า สีของซองมาม่า สีของรสดี สีของซองรสดี ผงชูรสอะไรต่างๆ คือของไทย แต่ทางฝั่งกัมพูชาเอาไปเปลี่ยนเป็นชื่อภาษาบ้านตัวเอง แล้วก็มีไอ้ที่มาม่า มาม่าเนี่ย มาม่าก็คือฝั่งมาม่าของฝั่งประเทศไทย แต่ลังเป็นลังอะ เป็นลังมาม่าของกัมพูชา เป็นลังมาม่าของทางฝั่งกัมพูชา พ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็คือแบบ โอ้ แบบนี้มันได้ด้วยเหรอ เบิ่งไปเบิ่งมาแล้ว อยากมีสินค้าเป็นของตัวเอง คุณก็ต้องพัฒนา คุณก็ต้องพัฒนา มีเน็ตไอดอลกัมพูชาท่านหนึ่ง เขาออกมาอัดคลิป บอกว่าอีกไม่นานด่านก็จะเปิดแล้วนะ ด่านก็จะเปิดแล้ว ให้ฝั่งไทยฝั่งเสียมนะทำใจไว้นะ คุณก็ต้องซื้อสินค้าจากเรา เราก็ต้องซื้อสินค้าจากคุณ แล้วก็มีหลายๆ คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นบอกว่า สินค้าทางฝั่งประเทศคุณนะมีอะไรบ้างที่ส่งมาทางฝั่งประเทศไทย ขอตัวอย่างมาหนึ่งชิ้นหนึ่งอัน เขาก็ไปเม้นต์กันอย่างนี้เนาะ ให้ทำใจไว้ ให้เตรียมทำใจว่าอีกไม่นานด่านก็จะเปิด ถ้าสมมุติว่าด่านเปิด อันนี้มันก็เป็นการดีสำหรับบางกลุ่ม บางกลุ่มเขาก็บอกว่าไม่ต้องการให้เปิด บางกลุ่มเขาก็ต้องการให้เปิดด่าน แต่ล่าสุดมี ครม. ออกมาแล้ว ล่าสุดสดๆ ร้อนๆ วันนี้เลย มี ครม. ออกมาไม่อนุญาตต่อวีซ่าให้กับแรงงานต่างด้าวที่เป็นสัญชาติกัมพูชา ต่อให้เฉพาะเมียนมา ก็คือพม่า แล้วก็เวียดนาม แล้วก็ สปป. ลาว ก็คือบ้านของแอดมินเอง ฝั่งกัมพูชาไม่ต่อให้ แล้วก็คนไหนที่มีแรงงานกัมพูชา เขาก็จะผลักดันกลับประเทศให้หมดเลย ก็คือ ครม. เขาไม่อนุมัติให้ต่อวีซ่าได้ สมมุติว่าถ้าคนใด คนต่างด้าวที่เป็นทางฝั่งกัมพูชา ยุงกัด คนต่างด้าวที่เป็นทางฝั่งกัมพูชา สมมุติว่าคนไหนที่เพิ่งต่อไปเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมคะ ต่อวีซ่าแล้วมันยังไม่ครบเนี่ย อันนี้ก็สามารถอยู่ต่อได้อีกปีหนึ่ง ถ้ายังเหลือวีซ่าอีกปีหนึ่งนะคะ แต่ถ้าวีซ่าหมดปีนี้ก็คือไม่ต่อแล้ว ครม. ก็คือไฟเขียวเบรกเลย ไม่อนุมัติให้ต่อวีซ่าทางฝั่งกัมพูชา แต่จะต่อให้เฉพาะเพื่อนบ้านลาว เมียนมา แล้วก็เวียดนาม สามสัญชาติ อันนี้ก็คือแบบหนูในฐานะหนูเป็นทางฝั่งลาว เป็นแรงงานชาวลาวเนาะ อันนี้ก็ดีใจ ดีใจ เพราะว่าประเทศลาวกับประเทศไทยก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องกันตั้งแต่สมัยไหนสมัยไรแล้วใช่ไหมคะ ประเทศลาวพร้อมจะสนับสนุนประเทศไทย อย่างเหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมา ทางฝั่งประเทศลาวก็ได้มาช่วยเหลือทางพี่น้องฝั่งไทย เพราะว่าสำนึกในบุญคุณที่พี่น้องฝั่งไทยได้ไปช่วยเหลือทางพี่น้องฝั่งลาวตอนสมัยเขื่อนแตกอะฮะ และก็มีการระดมทุนมาช่วยเหลือเยอะมาก ถ้าอันนี้ในส่วนตัวของหนูนะ เยอะนะคะ แต่สำหรับบางคนอาจจะไม่เยอะก็เป็นได้ แต่ทางฝั่งกัมพูชากลับสมน้ำหน้า ไม่มีความเป็นมนุษย์เลยนะคะ ไม่มีความเป็นมนุษย์ และนี่เป็นสินค้าของประเทศไทย เป็นสินค้าของเสียม คุณบอกว่าคุณจะแบรนด์สินค้าของเสียม แต่คุณกลับเอาสินค้าของเสียมไปอุปโลกน์เป็นสินค้าของตัวเอง โดยการไปเปลี่ยนตัวหนังสืออะไรก็ไม่รู้